มาตามคำสัญญานะครับ
สวัสดี FC ทุกท่านนะค
โค้งสุดท้าย
ที่น้องเนนให้
ะ
นะคะ
อ่าสวัสดีน้อง
ไว้
สวัสดีค่ะ
แนนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
โค้ง
สวัสดี
ับ
สุดท้ายสามตัวค่ะ
ค่ะ
มา
มาตามสัญญา
สุดท้ายมาแล้ว
มาตามคำสัญญาที่น้องเนนให้ไว้นัดวันที่
มาตามนัด วันนี้วันที่สามสิบ
สามสิบ
สามสิบ
เดี๋ยวก่อนอื่นเนาะค่ะเนาะ
บอกว่าไอ้ห้าวันที่สามสิบ
อืม เดี๋ยวก่อนอื่นอย่าเพิ่มเขียน
อ่า
ถามความฝันก่อน
อ่าความฝัน
เนี่ย
ค่ะ
มีความฝันน้ำบอก
เพิ่นว่าฝัน
แมนความฝันแมนค่ะ
ค่ะอ่ะถามความฝัน
ฝันสามตัว
อืม
ฝันเอาเลขความฝันก่อนเนาะ
จ้า
สามตัว
อ่ะ
อืม
ว่าเลขความฝันของน้องแนน
เลขความฝันว่าเออขอนสิแจ้งคือเก่าล่ะตีสี่กว่า
มันว่าจังไดเนาะ
เลขความฝัน
ฝันว่าจังใดแน่นอนน้องแน่นฝัน
สามตัว เพิ่นบอกไว้แล้วค่ะสามตัว
เพื่อนเลยมาบอก
อาที่หนูขอไว้ล่ะ ขอตาปูไว้
อืม
อืม
ผู้สังกะปุง
บ่หาปูเพิ่นยังปูบ้านนี่ล่ะ
โอ้
ฝันว่าจังไดเล่าให้ฟังแหน่
บ่เพิ่นเพิ่นบอกว่าอัน ได้สามตัวนี่ล่ะแล้วว่าส่ำนี้เว้าบ่หลาย
บอกว่าสามตัวนี่แหละ
อ่าสามตัวนี่ล่ะ
ซ้ำนี่
แม่นค่ะสามตัวนี่ล่ะ
มาบอกเป็นตัวแล้วบอกครับน้องแนน
แม่นค่ะ
อืม
ความฝันน้องแนน
ฝันสั้น
ผี
อืม
ความฝัน
ผีน้ากับผียังก่อนผีน้าผีตะปู
อันเลขความฝันก่อนจ้ะ
อืมเพิ่นมาเข้าฝัน
อันนี้เลขฝันอ่าปู่มาเข้าฝัน
ฝันได้จักมื้อล่ะครับ
สำ
อ่าเข้าฝัน ฝันได้อ่าสามมื้อแล้วค่ะ
อืม
เพิ่นสิบอกต่องวดเลยแต่ขอเพิ่นไว้แล้วค่ะ
ครับ
หนูบอกว่าทางวันนี้ถ้าหนูมีโชคมีลาภกับหัวหมูสามหัว ไก่สามตัว
ครับ บนปู่ไว้แล้ว
จะบนภูไว้แล้วเรียบร้อย
ครับ
หัวหมูสามหัว
เพิ่นมาบอกเป็น
ค่ะ
ไก่สามตัว
โตเลยบ่ครับ หรือว่าตีความฝัน
แม่นค่ะ บอกค่ะบอกสามตัวเลยค่ะแล้วจังหวดว่างหันเพิ่นบอกสองหกเก้า
อ๋อ ครับ
เพิ่นก็มาบอกตัวนี้ล่ะแหม่
แสดงว่าบ่ได้ตียากเพิ่นบอกเป็นโตเลย
บอกเพิ่นบอกสามตัวตรงๆเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ อันนี้มันเลขฝัน นี่เลขฝันตัวเดียว
อ๋อ อันนี้เป็นความฝันที่ปูเพิ่นบอก
อ้าวนี่นะ นี่เลขความฝันนะครับ
นี่ เบิ้งเอาเด้อทีมงาน
ค่ะ
อ่า
อืม
ฉันเคยบอกคุณไปแล้วตั้งแต่ต้นปีเจ็ดเก้าใช่ไหมป๋าเจ็ดเก้าตอนนั้นเข้า
อ่า
อืม
จ้ะจ้ะ
นี่ก็งวดนี้นะให้เบิ้ง
ศูนย์หกเก้า
จะยิ้มเลยใช่ไหม ยิ้มไหมชอบไหมตรงใจไหมให้เบิ่งเอา
นี่เป็นความฝันเนาะ
ชอบชอบอ่าอ่าเลขฝัน
ค่ะ
ศูนย์
อันนี้เลข
แต่น้อง
หกเก้ากับ
ฝัน
แน่นกับสิมี
เก้าหกศูนย์ครับ
สูตรให้อีกอ่ะบอกค่ะ
อ่าเลขสูตรที่ตรงนั้นมันสิมีอยู่อีกสองหาง
โอ้ที่ที่นัดเท่าไว้ก็คือมื้อนี้
สามตัว แม่นที่นัดไว้ อันนี้เลขฝัน
มาเอาสามตัวสองตัวเฮาได้ไปแล้ว
แมน แมน
ค่ะ
อ่า พี่น้องเบิ่งไปแล้ว
ค่ะ แมนค่ะ
มื้อนี้น้องแนนนัดมาเอาสามตัว
จ้าแมน
อ่ะเป็นเลขสูตร
เลขสูตรเด้อ
บางหันบางหันที่เขียนโชว์ให้เบิ่งกันเลขความฝันเนาะ
อันนี้เลขฝันนะคะเลขฝันตะกี้ดูเลขฝัน อันนี้เลขสูตรโอ้เบิดน้ำยา
ว่าปากกาเบิดแล้ว
น้ำยาหมดอีกแล้ว
โอ้ย
เนี่ย
ใช่ได้
ปากกาใส่
มารอบ
หมดบ่อย
เนาะหมดน้ำยา
ใดกับน้ำยาบ่
เสียชื่อหมดเสียชื่อหมด
หมดบ่อยมาก เออ
มาจากรอบกับน้ำยาบ่มีคือเก่าบ่พี่
อืม
หมดน้ำยาจริง
เอาน้ำผิดคนผิดเมาน้ำเบาอีสานที่จังค่อยสิได้
เติม เติมน้ำยาแน่เติมน้ำยาแน่
น้ำยาบ่เบิด
ก็บ่เอาให้เพิ่นเนาะ
ๆอืม อันนี้เลขสูตรนะคะ
เขียนใส่อันไหนได้ไหมตัวใหญ่ๆไปเลย
เลขสูตรก็ว่ากันไป กันอันนี้เลขกันแค่สองหางค่ะ
อืม
สองหาง สองหาง
ว่าเขียนปะเนาะ
อืม
เอาปากกาวงกลมให้นะคะ ตัวใดที่น้องแน่นมาคัก
ใช่ล่ะ สีแดงตัวนี้ โอเค
อืม
เขย่าเขย่าก่อนเด้อ
อืม
อืมเขย่าเขย่า
อาบแดง
ยาวโอ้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 
เออ
เขย่า
มันบ่เขยาวคือพัชรีเนาะ
แห้งๆเบิ่งกันนะ เออ
ๆเดี๋ยวเพิ่นก็เขย่าให้
เออตัวนี้ที่ชอบเอ้า คือเก่าอีก
เอา
เอา
ละ
คือเก่า
พี่เอาคนคนมีน้ำยา
เออ
เอาเบิ่งเบิ่งผู้ใดมีน้ำยา
เอานี่เบิ้งเบิ้งของทิเตียนนี่ภาษาที่แกงนี่
เอ้าข่อยเสียแล้วน้ำมีน้ำยาอยู่ล่ะเอ้า
อันนั้นนะ
ข่อยเสียเอาอีหลีอ่ะมีน้ำยา
เออมีน้ำยา
อ้วนน่ะ
ปลามีน้ำยา
น้ำยาทิแก่ง
แค่เดาซื้อกับแม่นแล้วเออ
เอ้ยบ่ธรรมดาเด้ทิดเกตยังมีน้ำยาอยู่
อืม
เดี๋ยวถ่ายคลิปน้องแนนที่ขอบคุณแบบใหม่พัชดีให้เบิ้งพร้อม
อืม
เลขฝันน้องแนน
อันนี้ฝัน
เน้นตัวไหนครับ ฝันตัวไหนเน้นตัวไหน
ฝัน
เพิ่นที่เพิ่นบอกนะครับ
ฝัน โอเค
เอาตามที่เพิ่นบอกตัวไหนครับวงกลมเลย
วงกลมเนาะ
วงกลมของไอ้ความฝันครับ
โอเค
เพิ่นบอกตัวใด
สามตัวความฝัน
นี่แหละกับหางเดียวกันนี่แหละ
มันก็ตัวเดียวแต่ว่าสลับตำแหน่ง
ก็ตัวเดียวกันนะแม่นสลับตำแหน่งซื้อไหม
อืม
แต่ว่าตัวที่เพิ่นบอกนำน้องแน่นเพิ่นบอก
ตัวนี้เด้อตัวนี้เลย
หกศูนย์
หกศูนย์เก้า
อืม
เก้า
อืม
เอา
หกศูนย์เก้า
อืม
อืม
ศูนย์เก้า
นี่คือตัวที่เพิ่นบอกเนาะ
จ้า
เพิ่นว่าจังไดก็จ้า
บอบอกว่าสามตัวเลยว่ามันสิมีแค่นี้ล่ะเพราะว่ามีแค่นี้ล่ะเราว่าทำนี่
แล้วก็เพิ่นก็บอกหกศูนย์เก้าจังซี่บ่
จ้าหกศูนย์เก้า
มีแค่นี้ติ
จ้ามีแค่นี้
เอาพี่น้องแคป
จ้า
ศูนย์หกสามศูนย์เก้าสามน่ะ เป็นสูตรคำนวณ
แม่นหวยสูตรคำนวณ
ค่ะ
ค่ะ อันนี้เป็นเลขของน้องแนนที่ฝัน
ฝันนี่
กะ
ฝันสามตัว
ศูนย์หกเก้ากับหกศูนย์เก้ามันก็ตัวเดียวกันตัวน้องนะ
ฝันสามตัว ก็นั่นล่ะ ตัวเดียวกัน
จับจับไปจับมา
แม่นค่ะ
ประกาศสำหรับสองสองตัวเนี่ยเก้าสามสามเก้าหกสามสามหก
แม่นค่ะ ตัดเลนเลยค่ะ
กระตัดอยู่หันเลยเนาะ
ตัดเบิ่งเอาค่ะ มักตัวใดตัดเลย โอเค
ค่ะ
เอาบ่ได้หลายตัวดอกพี่น้อง
อืม
อ่ะ
ถ้าไปตัดสามตัวก็
เป็นแนวทาง
เลขฝันก็ศูนย์หกเก้า
ใช้วิจารณญาณในการรับชม
ขนขนลุก
อืม
ขนลุก อืม ตัวนี้
น้องนั่ง
อืม
คนลุกเลย
แม่น
คนลุก
ตัวนี้
อืมเลขฝัน
เลขฝันจะ
ตัวไหนน้องแนน
นี่
เลขความฝัน
เลขความฝันขนลุก
ตัวไหน ตัวไหนครับ
เลขขนลุก
แต่ตัวนี้
อืม
อ๋อหกศูนย์
หกศูนย์
หกศูนย์เก้า
เก้า
หก
ขนลุก
เจอ
เลขขนลุกตัวนี้
เพราะว่าตอนนั้นน้องแนนกับบนเพิ่นตั้งแต่หาปีที่แล้ว
ขนลุกเลย
ที่บนบนให้ออกแปดสามลางก่อนแปดสามเน้นๆข้างล่างเลย
ครับ ครับ
ตอนนั้นน้องแนนถือแปดสามลางกับบนเพิ่นเพิ่นก็ให้เขาข้างล่างเลยเน้นๆเลยแปดสามตอนนั้น
อืม ตัวนี้บนตัวใดน้องแน่น
ฮะ
ต้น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 นี้ได้บนบ่
บนค่ะ
ตัวใด
บนก็คือว่าน้องแนนว่าขอให้ลูกมีโชคมีลาภแต่บ่ฮู้ว่าตัวใดแนนก็เลยน้องแนนว่าขอให้ได้สามโตวให้ฝันเห็นสามโตวอีกเด้อยายปู่เอ้ยวาจั่งซี้มื้อนี้เราก็เลยบอกว่าอ้าวยายปู่สิบอกอะนะอ่าตัวนี้เด้อบ่ได้ให้ซื้อหลายตัวเราบอกให้ซื้อแค่ตัวนี้
อือฮึ อืม อืม อืม
ศูนย์เก้า
อืม
ให้ซื้อแค่ตัวแต่ตัวนี้หางเดียว
ศูนย์
หกศูนย์
อืม
ศูนย์เก้า
เก้า
หกศูนย์เก้า
โตนี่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 เด้อโต
ศูนย์เก้า
เออศูนย์เก้านะครับ
นี่เด้อโอเค
หกศูนย์
อืม
หก
เก้า
เอออืมศูนย์
ศูนย์เก้า
จ้า
เก้าศูนย์เก้า
ค่ะ ตัวที่เพิ่นบอกว่าให้ซื้อเอาตัวนี้
อืม
จ้า
อืม
อืม
น้องแน่นกับมั่นใจเพราะว่านี่ก็คงสุดท้ายแล้วเนาะ
แม่นค่ะ
มั่นใจคัก
นี่ก็ปล่อยแล้วเด้อค่ะ
มันใจแตกสามตัวบ่ฮู้นี่
ใจหกศูนย์เก้า
ปล่อยไปแล้วปล่อยแตกสามตัวเลยค่ะ
ศูนย์เก้า
อืมจัดไปพี่น้อง
อืม
สำหรับ FC นะครับสำหรับ
เราก็จะ
ทั้งความฝันทั้งสูตร
แนวทางสองตัวของน้องแนนนะครับเพื่อลืมนะ
ก็มานะคะ
ศูนย์หก
ครับ
อ่ะ
จ้า
เก้าศูนย์
เดี๋ยวน้องแนนจะมา
ในคลิปก่อนเนาะเพื่อพี่น้องก็ได้เบิ่งคลิปก่อน
หกเออตั้งอ๋อตั้งแต่งวดก่อนตั้งแต่เที่ยวแรกบ่
จ้า
ค่ะ
ครับ
อ๋อเที่ยวแรกมาให้
แม่นเอาเอาเอาชุด
ขอชุดขอ
แล้วแรกอ่า
มาให้เบิ่งเบิ่ง
ย้ำย้ำ
ชุดเลขขอ
ขอย้ำ
อ่า
ชุดเลข
ให้พี่น้องเบิ่ง
อีกครั้งเนาะน้องแนน
อ่า
ย้ำ
เนาะ
อ่าอันนี้
ให้หน่อย
อันนี้ย้ำอีกนะคะ
สสองตัว
กันลืม
อืม
เอ่อกันลืม
อย่าลืม
กันลืมนะคะ กันลืม
ค่ะ
ก็ก็มีศูนย์เก่าอยู่
อืม
ศูนย์เก้า
เออศูนย์เก่าก็
อืม
ศูนย์เก้าหกเก้า
มีตัวนี้ อืม
อืม
ค่ะ
จ้ะ
อืม
ขาดแต่สามเก้าสามหก
ศูนย์เก้าหกเก้าหก
เออค่ะ
เก้า
จ้ะ
แต่เก้าสามกับหกสาม
แมนค่ะ
ก็ให้ FC ตัดเอาอยู่ในสามตัวนั้น
จ้ะเนี่ยสามตัวเอาค่ะ
อ่ะอันนี้คือกันลืมนะคะ เพราะว่าชุดนี้ปล่อยตั้งแต่
ค่ะ
อันนี้ปล่อยตั้งแต่
ตองวดเนาะ
อ่า
นั่นแล้ว ตั้งแต่มือวันที่ยี่สิบห้ายี่สิบหก
ไปต่องวด
อืม
อืมนะครับ ชุดนี้
ได้บนปูยังไหวก่อครับ
อ่าบนเยปูไว้มีหัวหมูสามหัวกับอ่าไก่สามตัวจ้ะ
ครับ
อืม
ไปเลี้ยงปูอยู่ไสครับอยู่บ้านหรือว่าอยู่ทุ่งนา
อายุใกล้บ้านค่ะแล้วหนูก็ถ้ามันเข้าอีกก็หนูสิพาไปหาเยปูไงเลยเนาะจะได้รู้จัก
อ๋อ ครับ
ค่ะ
รอบหน้า
ครับ
ก็สิให้ไปพุ่นเลยพาไปพุ่นเลยค่ะ
คัน คันแตกสามโตเมื่อเมื่อวายเมื่อแก้บนเนี่ยก็ไปทายอยู่พุ่นเลย
ค่ะ แม่นไปทายอยู่พุ่นเลยค่ะ
อืม
ค่ะ
ไปแก้บนอยู่พุ่นเลยนำกันเลยค่ะ
อยู่กับปูเลยเนาะ
จะอยู่กับปู่เลยค่ะ
ตะปูนี่เป็นตะปูประจำหมู่บ้าน
ปู่ของหมู่บ้านของหมู่บ้านของหลางค่ะ
อืม อืม
ที่
ครับ
คือว่าเพิ่นสิช่วยในเรื่องของที่ว่าอ่าลูกหลานขอเรื่องใดเพิ่นสิให้แค่เรื่องเดียวเนาะ
อืม
แต่ละเรื่องละเรื่องเพิ่นก็สิฟันธงจั่งขอโชคลาภเพิ่นก็ให้โชคลาภถ้าถ้าถ้าเรื่องแบบว่าอ่าขอการงานหรือจั่งอื่นจั่งมีอุปสรรคเสียก็ขอเพิ่นได้เพิ่นก็ให้
หนึ่งคนขอหนึ่งพร
ก็หนึ่งคนขอหนึ่งพรค่ะ
ค่ะ
สำเร็จแล้วค่อยถอค่อยถอต่อใหม่
สามโต้บ่น้องแน่นจังสิไปแก่จังสิไปแก่บนเพิ่น
แม่นค่ะ จะไปแก้บนว่างหันว่างหันน้องแม่นถึงสามโตอยู่แต่น้องแม่นไปอ่า
ตัวใดน้อสามโต้ตัวใดน้องแน่น น้องแน่นเบิ่งสามโต้อีกเทื่อนึงแน่
เอา
อ่า
ครับ
เบิ่งอีกจักรอบเนี่ย
อ่าเบิ่งอีกจักรอบเนาะ
สามโต้ครับ
เบิ่งสามตัวอีกเนาะ
สามตัวที่
ครับ
ปู่มาบอกเนาะ
อ่า อ่าปูมาบอกสามตัวงวดนี้เนาะ
ครับ
นี่ค่ะตัวนี้เด้อ
อืมตัวใดก่อนน้องแน่น
หกศูนย์เก้า
หกศูนย์เก้าค่ะ
เอา
หกศูนย์เก้าค่ะหกศูนย์เก้าตัวนี้นะคะ
โอ
ตัวนี้ค่ะ
้ ตัวนี้
ตัวนี้ค่ะ
ค่ะหก
อ่
ตัวนี้
ศูนย์
า
นะคะหกศูนย์เก้า
เก้าค่ะพี่น้อง
ครับ
ค่ะ
หกศูนย์เก้าเด้อ
โอเค
มีหยังฝาก FC บ่ครับน้องแนน
อ่ะ
RFC กับคนที่ติดตามน้องแนนมาตลอดกับที่บ่ทิ้งกันน้องแนนกับบ่ทิ้งเนาะ
ครับ
ครับ
ที่ไผยังมีไลน์น้องแนนอยู่ก่อนน้องแนนทักไปหาน้องแนนคือเก่าล่ะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ID ไลน์ก็ส่งให้ FC ตลอดค่ะ
เบอร์โทรน้องแนน
ที่ทักไปถามกันเบอร์โทรน้องแนนบ่ขออนุญาตให้ค่ะ
น้องแนน บ่สะดวกเนาะ
บ่สะดวกค่ะ
ติดตามทางเฟซเนาะ
หาติดตามทางเฟซค่ะ
เพราะว่า FC หลายๆคนเพิ่นทักมาว่าขอเบอร์น้องแนนหน่อยจัง
เฟซเฟซอะไรครับน้องแนน
จ้ะ
ซี่นะก็
อ๋อกะติดตามทางเฟซเลยค่ะดนภาบุญประเสริฐค่ะ
น้องแนนเฟซเฟซนี่ก็
ค่ะ
ดลนภา
นี่ค่ะ
ดลนภา
ดนนภาบุญประเสริฐติดตามทางเฟซค่ะ
บุญประเสริฐ เฟซบุ๊กอ่ะ
ค่ะเฟซบุ๊ก
เพราะว่าน้องแนนมีหยังก็สิโพสต์ในนั้น
แม่ค่ะโพสต์ตัวนั้นให้พี่น้องคือเก่าค่ะ
ค่ะ ค่ะ
โอเคครับผมอ่ะ
โอ
อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
เคเนาะค่ะขอบคุณค่ะ
สุดท้ายก็ต้อง
ขอบคุณนะ
ขอบคุณ
ขอบคุณน้อง
ครับสำหรับ
ค่ะ
แนนนะครับ
แนวทางของแนนนะครับ
ขอบคุณ แบบใหม่พัชรี
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่าขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เป็นตัวเลขแนวทางของน้องแนนโค้งสุดท้ายนะครับ
ค่ะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ